ไม่แต่งได้ยังไงอะลูก
แก้วมณีแต่งกับเขาไม่ได้
ไม่ได้หรอกลูก แม่นะบอกเขาไปแล้ว ลูกจะมา
แก้วมณี
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
แต่แม่ พ่อ รูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงหนูก็ไม่เคยเห็น
รอรอ
และที่สำคัญหนูก็ไม่ได้รักเขานิสัยใจคอเขาเป็นยังไงหนูก็ไม่รู้
แก้วมณี ฟังพ่อนะ ถ้าหากว่าแก้วมณีไม่แต่ง นั่นคือความตายของพ่อพร้อมแม่
ใช่แล้ว
และคนในบ้านต้องเดือดร้อน
พ่อจ๋า
เธอเองก็ต้องแต่ง ตามคำที่พ่อบอก
พ่อ แต่นี่มันชีวิตของหนู พ่อจะมาบังคับให้หนูแต่งงานกับใครก็ไม่รู้ได้ยังไง
แต่มันชีวิตของครอบครัวเราด้วยนะลูก
แต่ถ้าพ่อกับแม่อยากแต่งพ่อกับแม่ก็ไปแต่งเขาเองสิ
ดูสิ
แก้วมณี
ทำไมถึงพูดอย่างนี้
นี่คือคำพูดของเธอเหรอ
หนูขอร้องนะ
กล้าต่อปากต่อคำกับพ่อกับแม่
อย่าบังคับหนูเลย
ใจเธอไม่รัก แต่ผู้เป็นพ่อกับแม่เนี่ยต้องเดือดร้อน
ใช่
ฟังให้ดี คำสั่งของพระองค์ท่านเนี่ย3 วัน จะยกขันหมากมาสู่ขอและแต่งงาน แต่ถ้าหากว่าเธอไม่ทำตาม นั่นเธอขัดคำสั่งของพ่อ ฟังไว้ให้ดีแก้วมณี ไปไหม
ที่รุนแรงไปหรือเปล่า
ขนาดนี้เหรอพ่อ ฟังก่อน
ไม่เป็นไรนะเนียง แก้วมณี แล้วเราจะทำยังไงกันดี
โอ้แสนเอ๋ย แสนทุกข์ เหมือนคนที่ถูกทอดทัน เมื่อมี ความทุกข์ มาผูกพัน ต้องนั่งโศกสัน
ทำใจดีๆไว้นะจ๊ะ
มองสี หวังรัก สดใส ได้มีสุข แต่กลับ ต้องทุกข์ เต็มที่
โอ้พี่แก้วมณี แล้วเราจะทำยังไงกันดี ทำใจดีๆไว้นะจ๊ะ พี่แก้วมณี แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะจ๊ะพี่
พี่ก็ไม่มีทางเลือก ในเมื่อพ่อยื่นคำขาดขนาดนี้ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เต็มใจนะพี่
แต่ยังไงเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่เรานะจ๊ะ
แต่ถ้าให้ต้องเลือก ฉันก็ต้องเลือกพ่อแม่
ใช่
แต่ ชีวิตของฉันต่อไปนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ แก้วน้อย พี่ต้องทำยังไงดีมีทางอื่นช่วยพี่บ้างไหม
แก้วน้อยหมดหนทางจะช่วยพี่นะจ๊ะ ฉันเองก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง พี่แก้วมณี พี่ทำใจดีๆนะ พี่ทำใจให้สบาย ฉันว่าเราก็คงมีทางออกนะพี่
ฉันขอบใจทุกคนนะ อย่างน้อยๆพี่ก็รู้ ว่านี่น้องแก้วน้อยคนนี้ไม่เคยห่างไปจากพี่ คอยอยู่เป็นกำลังใจให้พี่เสมอ ฉันขอบคุณพวกพี่ด้วย
จาเนียง เดี๋ยวพี่ยังไงพี่ก็อยู่เคียงข้างเนียงเด้อ
ไม่เป็นไร
เนียงก็ทำใจดีๆไว้แล้วกันเนาะ
ฉันจะพยายามทำใจนะพี่นะ ฉันจะพยายาม คิดหา วิธี คิดหาทางออก สำหรับเรื่องนี้เอง ขอบใจพวกเธอมาก
จ้ายังไงฉันก็จะอยู่เคียงข้างนะจ๊ะ
พี่ขอเข้าพักก่อนนะ
มือ ดูสิ เราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย ป่ะตามไปดูซะดีกว่า
อีนี้มีความสุขเหลือเกิน วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วจ้า อีนี้จะยกขันหมากไปสู่คอแก้วมณี
បាទលោកអូបាននោះនេះនងបានប្រពួតនៅមើលតែមុខមឹតល្អណូជ្រះណូសពថ្ងៃ
อย่างนั้นเตรียมข้าวของกันเสร็จหรือยังจ้า
អូ ត្រៀម
เตรียมหมดแล้วพะยะค่ะ
อย่างนั้นก็อย่าอยู่ช้ากันเลย
បាទលោក
ไปหาแก้วมณีขอแก้วมณีแต่งงาน
បាទ
แล้วกลับมาเมืองเราดีกว่า
បាទនេះគឺគ្រប់3ថ្ងៃហើយតោះលោកអូតោះមកមុនតោះ
เฮลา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  ลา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  เฮ อยากได้แก้วมณีนี่มาเป็นเมีย
เอ๊ะ
อีนี่ขอเคลียร์อยากมีเมียคนไทย
แกระเบียเอา
เฮ ที่ไม่โกหกยกขันหมากไป
ได้แน่นอนพะยะค่ะ
อีนี่ทุกใจรักแก้วมณีนี่ทุกใจรักแก้วมณี
เฮ ลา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  ลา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  เอ อันชื่อพร้อมอันชื่อพร้อม อันชื่อพร้อมอันชื่อพร้อม เอ อันชื่อจูอันอันชื่อจูอัน อันชื่อจูอันอันชื่อจูอัน
เทพสวรรค์ สร้างชีวิต องค์ใด ลิขิต ชีวิตข้า มาสร้างให้รัก จากลาง ต้องนั่งหอยหา ร้องไห้ พ่อจ๋า เมื่อความรักนั้น มาสลาย รักกลับ ต้องกลายถูกแกล้ง ขอยึด ถือ รัก เป็นหลักแหล่ง ให้รัก เป็นแสง สดใส พ่อจ๋า แก้วมณีคนนี้ไม่มีทางเลือกจริงๆ ในเมื่อพ่อบังคับให้แก้วมณีต้องแต่งงานกับคนที่แก้วมณีไม่เคยเห็น แก้วมณีไม่เคยรักเขาเลยแม้แต่สักนิดเดียว แก้วมณีทำใจไม่ได้ ฉันทำใจไม่ได้จริงๆ ฉันไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้ว หากแม้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ต่อไป ยังไงพ่อก็ต้องบังคับให้ฉันต้องแต่งงาน อย่าหาว่าฉันคนนี้เป็นลูกอกตัญญูเลยนะพ่อ ฉันกราบขอโทษพ่อจริงๆ เมื่อรัก สลด หมดทางเลือก จะขอ ใช้เชือก ผูกคอ จบเกมรักนี ง แล้วหนอ ให้รัก ผักทองปิดท้าย ฟ้าไม้ เมตตาตั้งแต่ต้น ขอปลิด ชีพตน ลาตาย พี่เกศสุวรรณ ฉันหมดหนทางเลือก จะมีใครได้เข้าใจหัวอกของฉันแก้วมณีคนนี้บ้าง ว่าฉันต้องทุกข์ทรมานใจแค่ไหน อยากมีรักที่สมหวัง แต่กลับถูกกีดกัน กลับต้องมาพลัดพรากจากคนที่เรารัก จะมีผู้หญิงคนไหนบ้างไหม ที่จะทำใจแต่งงานกับคนที่ตัวเองไม่เคยรักแม้สักนิดได้ พี่เกดมงกุฎ ชาตินี้เราสองคนคงบุญน้อย แก้วมณีคงมีวาสนาได้เคียงคู่พี่เพียงเท่านี้ ชาตินี้ฉันขอลาก่อน ฉันขอตั้งจิตอธิษฐาน หากแม้ชาติหน้ามีจริง ให้เราสองคนได้กลับมาเป็นเคียงคู่กัน ขออย่าได้มีอะไรพัดพรากเราสองคนให้จากกันอีกเลยนะ พ่อจ๋า แก้วมณีขอโทษ แก้วมณีลาก่อนนะพ่อ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
แม่บรรชื่น
จ๋าพี่
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ฉันน่ะดีใจที่สุดเลย
ฉันก็ดีใจเหมือนกันพี่นี่รู้ไหมฉันตื่นแต่งตัวตั้งแต่ตีหนึ่ง
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่วันนี้น่ะ แม่บานชื่นเนี่ยสวยเป็นพิเศษเลยนะ
โอ้ไม่สวยยังไงอุตส่าห์ไปจ้างเขาแต่งตั้ง1.8 ล้าน ลูกเรานี่
ถูกต้อง
แต่งตัวเสร็จหรือยังก็ไม่รู้
ก็นั่นแหละ เป็นยังไงลูก
เฮ ลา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  ถึงแล้วถึงแล้วบ้านแก้วมณี
โอ้ยพระองค์มาแล้วถวายบังคมเพคะเชิญประทับก่อน
อีนี่อีนี่อยากมีเมีย
แม่ คนนี้ใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
ใช่แล้วลูกคนนี้แหละเจ้าบ่าว
เอ อูชื่อจานอันชื่อจุง อูชื่อจานอันชื่อจุง เอ อมชื่อพันอันชื่อพม
อีนี่มาแล้วจ้า
อมชื่อพันอันชื่อพมอมชื่อพันอันชื่อพม
ใจนะแม่
เอาเตรียมขันหมากเลยจ้าเตรียมขันหมากเลยจ้า
โอ้លេងអុយមានតែឈឺជុះឈឺพมចេះម៉ាន់ត្រៀមផេមភើតមក
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
กว่าจะถึงบ้านแก้วมณีอีนี่เดินเกรงแทบตายเลยจ้า
โอ้กว่าจะถึงคอเกือบเกนเคล็ดน่ะ
หม่อมฉันเองก็นอนไม่หลับเพราะว่าดีใจ ตื่นเต้นได้ถึงเวลางาน
วันนี้หม่อมฉันก็นอนไม่หลับดูพระองค์แหมทรงพระสิริโฉมหล่อเหลาเอาการเลยนะเพคะ
อีนี่ดีใจมากเลยที่อีนี่จะได้เมียวันนี้ อุตส่าห์เหมาเครื่องบินกระบะมาเลยนะจ๊ะ
นั่งเครื่องบินกระบะมา
โอ้ นี่ พี่
แล้ววัดเจ้าสาวอยู่ไหนละจ๊ะ
โอ้เจ้าสาวแต่งตัวอยู่ในห้องเพคะ
เสร็จแล้วยังแม่
แหมขนาดแม่เนี่ยยังเสร็จแล้วแล้วลูกจะอยู่อะไรเพคะ
เหรอ
โอ้ยน้องบ้านประปนน้อยแล้วไงแน่เฮ้ยงือกี่เตงคลูนเฮ้ยจำ
แก้วน้อย ไปตามพี่แก้วมณีมา
จ้ะพ่อ
วางสินสอดเตรสันพงเองโยมดะเตรสินสอดนี่ทองมันนี่
มันแปลกๆยังไงมันเงียบๆนะแม่เนาะ
ทั้งเงินทั้งทองนี่พระองค์จัดมาเรียบร้อยแล้วนี่
ดูสิ
เงียบอะไรอึกกระทึกคึกโคมขนาดนี้ดูสิสินสอดทองมั่น
สินสอดนี่อันนี้ทั้งทองยอง
แม่ดีใจไหมแม่
เดี๋ยวพระองค์ท่านรอสักครู่นะพุทธเจ้าค่ะ
อีนี่รอได้จ้า
ป่านนี้เนี่ย แก้วมณีคงจะแต่งตัวสวยสูงสวยเหมือนแม่บานชื่น
ใช่จ้ะ
พ่อ พ่อจ๋า
แก้วน้อย
เป็นอะไรล่ะลูก
แก้วน้อย
พ่อแม่
เป็นอะไรลูก
อะไรกันเนี่ย
หมายความว่ายังไงร้องไห้ทำไม
พ่อจ๋าแม่จ๋า พี่แก้วมณี
แก้วมณีเป็นไรลูก
พี่แก้วมณีผูกคอตายแล้วจ้ะพ่อ
ฮะ แก้วมณี
ก็โอ้ยจบ
ทำยังไงดี
ดูสิแม่ ลูกนั้นไม่เต็มใจก็แม่ก็อยากให้จะแต่งจะแต่งจะแต่งเนี่ย
บานชื่น
ลูกเราตายแล้ว
บานชื่นใจเย็นๆนะ
ทำยังไงดีพี่
เดี๋ยวพี่จะทูลบอกพระองค์ท่าน
ลูกแม่ แก้ววันนี้
ช้าก่อนอีนี้ มีเรื่องอะไรกันหรือจ้าอีนี่จ้า
ขอเดชะ พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน เมื่อกี้หม่อมฉันให้แก้วน้อย ไปดูแก้วมณีที่ห้อง พบว่าแก้วมณีได้ผูกคอตายแล้วคุณเจ้าค่ะ
ผมฉันขอประทานอภัย
อีนี่แก้วมณีผูกคอตาย
คุณเจ้าค่ะ
นี่มันเป็นไปได้ยังไง อีฉันจะแต่งงานอยู่แล้ว
หม่อมฉันนี่
แก้วมณีผูกคอตายนี่มันหมายความว่ายังไง
ผมฉันก็ไม่รู้ไปคะ
หม่อมฉันต้องขอโทษพระองค์ท่านด้วยพุทธเจ้าค่ะ
ได้โปรดเถอะไปคะ
เท่าลันทาง
พุทธเจ้าค่ะ
นี่เห็นฉันเป็นตัวอะไรคิดจะโกหกกันง่ายๆหรือไง
มันจะจริงหรือเปล่าพี่ยาค่ะพระองค์ท่าน
หม่อมฉันไม่ได้โกหกพุทธเจ้าค่ะพระองค์
มันเป็นเรื่องจริงไหมคะ
ถ้าหากเป็นเรื่องจริงแล้วก็ มึงเราไปดูสิ
พี่พระองค์กล่าวกระหม่อมจะไปดูให้รู้กับตา ว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม
เราไม่น่าบังคับลูกเลยนะพี่
มันเป็นความผิดของพ่อเองบานชื่น
แก้วน้อย มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม จริงๆจ้ะพี่
อีนี่กำลังจะแต่งงาน
ดูสิ แม่ก็พอแม่แหละลูกก็ไม่อยากแต่งงานแม่ก็อยากให้จะแต่งเนี่ย
พระองค์ มามันสดายโอ้ยเต้มันสดายมาย่างมันสดายทั้ง
อีนี่เป็นอะไรอีกล่ะนี่
เงือบายมือตะกลันแล้ว
แก้วมันนี่เป็นยังไง
เงือบหอยลองเงือบหอย มันสดายโอ้ยเต้มันสดายทั้ง
อีนี่แก้วมันนี่ตายจริงๆเลยจ้า
เราเอามันจนน้องบ้านเคย เงือบตะบาดหอยเราเอ้ย จองกองเงือบมันหน่อย
อีนี่แก้วมันนี่ผูกคอตาย
ไหมคะ
แก้วมันนี่ไม่มีความสุขเลยหรือไง
เรื่องนั้นหม่อมฉันเองก็ไม่ทราบพุทธเจ้าค่ะ แต่อยู่ดีๆ แก้วมณีก็ผูกคอตาย และพระองค์ท่านจะทำยังไงพุทธเจ้าค่ะ
จะให้อีนี่ทำยังไงในเมื่อแก้วมณีผูกคอตาย อีนี่ก็อยู่ไม่ได้แล้วอีนี่กลัวผีแก้วมณี
ฮะ
อีนี่ไม่อยู่แล้วจ้า
พระองค์
พระองค์ท่าน
อย่างนั้นอีนี่ลาก่อนนะจ้า
เอาจะรึงขโมยดึงโอ้ยน้องอ้อยรานี่จัดการ
อีนี่จะกลับเมืองก่อนอีนี่กลัวผีแก้วมณีอย่างนั้นช่วยดูแลงานศพเขาด้วยนะจ๊ะ
บาดเอาเจ้าเต็กขมาน้องจัดการโอ้ยเรื่องขโมย
ขอประทานอภัยโทษด้วยนะเพคะ
แก้วมณีผูกคอตาย อินี่กลัวมากเลย ถ้าเกิดพี่แก้วมณีมาหลอกลอนอินี่จะทำยังไง
แม่ แล้วแม่จะทำยังไงต่อไป
อินี่กลับเมืองดีกว่า
พี่เราจะเอายังไงดี
มันเป็นความผิดของพี่เอง
คงเช่นเหมือนกันพี่
เพราะพี่บังคับลูก
นี่ท้าวลาดช้างพระองค์ให้ผมนี่เป็นคนช่วยจัดการศพ นี่จะนิมนต์พระกี่องค์ยังไงจะทำพิธียังไง
ต่อไปก็มีแค่นั้นแหละบานชื่น
เอาพระมา
ลูก
ทำให้ลูกให้ดีที่สุด
เธอยังน่าจอดติดอยู่โอยติด
นิมนต์พระ แล้วก็เอาสัปเหร่อ ทำพิธี ให้ลูกให้อย่างดี
ด้วยนะขโมย
เรื่องนี้นะ ฉันขอวานท่านก็แล้วกันนะ
บาทเอา
เพราะฉันเองเนี่ยลูกตายที่ทำอะไรมันไม่ถูก
ใช่แล้ว
ไปเถอะบานชื่น
ตาจ้า
ไปเถอะลูก
เราไปจัดการงานศพกัน
ฝ่ายพระมุนีผู้ทรงศีลข้าวปลาไม่ค่อยกินกินแต่ก๋วยเตี๋ยว เวลากินมันก็ดีดีแต่เวลาขี้มันเหนียวเหนียว เป็นยังไงบ้างน้อลูกศิษย์ โควิดมาหายหมดเลย
เอาพระโรอาจารย์
ศิษย์กราบท่านอาจารย์ครับ
ความสุขจงมีแต่เจ้าเถิด
ศิษย์กราบพระอาจารย์อีกคนหนึ่งครับ
แสงสุวรรณใช่ไหม
ศิษย์เกตมงกุฎครับอาจารย์
เกตมงกุฎ
โอ้โหลูกศิษย์ลูกหาเยอะจำไม่ได้
สวัสดีอาจารย์
โอ้ยเองตัวสวัสดีนะ
ตอด
เลยสวัสดีอาเปะรงศรี
ย้ายแล้วไปอยู่โรงจำนำแล้วแต่โควิด
ศิษย์สบายดีว่าแต่อาจารย์เถอะไม่ค่อยจะอุดมสมบูรณ์เลยว่างๆไปซื้อไร่เทพมาใช้บ้างนะอาจารย์
ของเขาดีจริงๆไร่เทพอาหารเสริมสุขภาพตาไร่เทพ
เอาไปใช้ไรมันเลยไหม
ภาพืช แล้วเกตสุวรรณ
เกตสุวรรณสบายดี
ไอ้ยง
สบายดี อาจารย์ได้สักหลุมยังครับวันนี้
อาจารย์ก็ไป2 หลุมแล้วปลูกผัก ได้2 หลุมแล้ว เกือบอาจารย์ไม่ทัน
ไม่มีควันหลงนะอาจารย์
เป็นไงน้องชมพู่เป็นยังไงบ้าง
โอ้ตอนนี้สบายดีครับ กำลังลูกดกเลยครับชมพู่
ตาดูเน็ตตามันไม่ค่อยดีเน็ตตามันหมดแล้วตาต้องวิ่งขึ้นเขาไปดู ตาเขียวหมดแล้ว
พูดเรื่องอะไรครับ
น้องชมพู่
ผมพูดเรื่องชมพู่บ้านผมครับมันลูกดกอยู่ครับ
ตาเป็นคน แล้วมาหาตาวันนี้มีอะไร
ศิษย์เองจะลาท่านอาจารย์กลับบ้านกลับเมืองครับอาจารย์ ถึงเวลาแล้วที่ศิษย์เนี่ยร่ำเรียนวิชา สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์สอนให้แล้วศิษย์ก็เลยจะมากราบลาท่านอาจารย์ครับ
ศิษย์อีกคนนึงก็กราบลาเช่นเดียวกันจากบ้านจากเมืองมานานความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างหวังว่าจะเอาไปพัฒนาบ้านเมือง ก็เลยมากราบลาอาจารย์ในวันนี้
ผมก็อยากจะกราบลาครับได้ความรู้เกี่ยวกับกระบอกมากมายเลยการเผาข้าวหลามอาจารย์
ผมว่าจะมาขอเลียอาจารย์เหมือนกัน
ลา
อันชมเลียเนาะ
ฮีอาเลียนุคเมพระทลาลาลา
นี่ ก่อนจะไปตาก็ไม่มีอะไรให้เจ้าเด้อนอกจาก
จะให้ของดี
คาถาที่สอนไปแล้วก็ มีของติดตัวให้ไป อ่ะ เกียรติมงกุฎ ตาไม่มีอะไรจะให้ตา มีแต่นี่แหละ
นายบ้องบ่
เอาไว้ดูด
คืออะไรท่านอาจารย์
กกชี้ตายปลายชี้เป็น
โอ
ถ้าเจ้าชี้
้
โดนใครปุ๊บ นี่เห็นไหมมันจะตาย ตาย ถ้าชี้กลับปุ๊บ นี่
ยี่แต่เจ้าก็ละวิ่งอันรู้
เป็น อ่ะ
คือกกชี้ตาย
ใช่เจ้าอย่าไปซีมิม
ปลายชี้เป็นอ๋อนี่กกที่นี่เหรออาจารย์
จะไปชี้ ใช่ใช่
ชี้แล้วตายใช่ไหม
ใช่
ชี้อาจารย์ทดสอบดู
อย่าพึ่ง อาจารย์ยังไม่อยากตาย
หมายความว่าเป็นของวิเศษที่อาจารย์มอบให้ก่อนลา
ของวิเศษเจ้าจะไปใช้ซีซัวใช้เวลาจำเป็นหรือ จำเป็นจริงๆ
ศิษย์จะรักษาไว้ให้ดีที่สุดครับอาจารย์
พระอาจารย์คือ พระอาจารย์ทำไมถึง
เกศสุวรรณ
จะให้เหมือนกัน
อาจารย์มีดอกไม้
จัน
บอกลาง ดอกไม้นี้ จะช่วยเตือนภัยเตือนอะไรที่จะเกิดขึ้นอันตรายในภายภาคหน้าแล้วมันจะเปลี่ยนสี พวกเจ้าจง
ดอกไม้บอกลาง
ใช่
วิเศษขนาดนั้นเลย
ใช่
งั้นศิษย์ขอรับไว้เลยครับ
อาจารย์ทำอะไรเหรอตะกี้อาจารย์
อาจารย์ดูโชคชัยแฟนคลับโชคชัยเจริญสุข
ไม่ใช่สะบัดต่อไม่รอแล้วนะอันนี้ไม่ใช่
จำรู้จักไหมโชคชัยเจริญสุข
รู้จักแต่โชคชัยเดชอุดมครับ
เกิดไม่ทันอ่ะตอดเอาไหมของดี
อยากได้แหละครับ
มา
อู้ได้ของมงคลครับ
ลิปสติกนี่อาจารย์
ลิปสติกใหญ่พี่เอ้ย
รองปลัด
เฉย
รองปลัดอำเภอ
อะไรวะ
นายอำเภอคิก
รองปลัดตอนนี้มันเล็กอยู่
โอ้
เอาไว้ใช้เวลาจำเป็น เวลาที่ไม่ไหว จริงๆก็ใช้ช่วยได้
โอ้ครับ แล้วเวลาเราไม่ไหวช่วยได้
ได้
แล้วคนอื่นมาขโมยไปใช้ได้ไหมครับ
ได้เหมือนกันนี่ระวังอย่าให้ใครขโมยเดี๋ยว นี่ถ้ามีคนรักคนรักจะหลง
<laughs> បានរបស់ស្នំអើយอาจารย์อ้อยกระตุ้น
เลย
อ่ะ ยงเองเอาไหม
เอาเลยอาจารย์ผมก็อยากได้เหมือนกันครับ
นี่คือถ้วยวิเศษนะ
ฮะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่